สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วกับอีกหนึ่งเมนูตอนเย็นๆ ต้มมะระ เดี๋ยวหมักหมูก่อน ต้มมะระ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินกับน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด จัดไป คุณนายอยาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หมักเข้าไป อยากใส่อะไรก็ใส่ ใส่ ใส่เข้าไป กินได้ก็กิน จัดยัดไปเลย ต้มน้อยก็ไม่ได้ครับ คุณนายก็อยาก น้อยไม่ว่า เดี๋ยวไม่พอกิน จัดไป โอเค จัดไป ครับ เสร็จแล้วครับ เรายัดกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาต้มกัน สักแป๊บนึง เดี๋ยวรอน้ำร้อนก่อน พอน้ำร้อนเสร็จปุ๊บ ก็เอามะระลงไปเลย ลงเสร็จปุ๊บ ก็ปล่อยทิ้งไว้จนมะระสุก อ่ะ แล้วน้ำเราเริ่มเดือดแล้ว จัดไป หย่อนเลย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป หม้อจะพอไหมเนาะ โอเค โอเค แล้วก็รอให้มะระสุก เสร็จแล้วครับ ต้มมะระไว้กินกับน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอดพรุ่งนี้ จัดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวมากินให้ดู โย่